เอาล่ะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าคำพูดของคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนโลกได้จริงเหรอ คือมีไม่กี่คนหรอกครับที่ทำได้ และหนึ่งในนั้นก็คือมาร์ติน ลูเธอร์ คิง จูเนียร์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางชีวิตของเขากัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นในโลกที่เต็มไปด้วยการแบ่งแยก ไปจนถึงความฝันที่ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคนจนถึงทุกวันนี้ครับ ข้าพเจ้ามีความฝัน แค่สี่คำนี้หลายคนคงคุ้นหูเป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือเหมือนกับเชื้อไฟที่จุดประกายการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงความฝันอันยิ่งใหญ่นั้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นกันก่อนครับ ต้องทำความเข้าใจโลกที่ดรคิงเติบโตขึ้นมา มันเป็นโลกแบบไหน พูดง่ายๆเลยก็คือ เป็นโลกที่ไม่เท่าเทียม เป็นโลกแห่งการแบ่งแยกสีผิวที่ฝังรากลึกแบบสุดๆเลยครับ แล้วไอ้ความไม่เท่าเทียมที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันถูกทำให้เป็นเรื่องถูกกฎหมายเลย ผ่านสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายจิมโครครับ มันคือกฎหมายทั้งในระดับรัฐ แล้วก็ระดับท้องถิ่นเลยนะ ที่ออกมาเพื่อบังคับใช้การแบ่งแยกสีผิว และกดขี่คนผิวดำอย่างเป็นระบบเลย แล้วชีวิตภายใต้กฎหมายแบบนี้มันเป็นยังไงนั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือทุกอย่างถูกแยกหมดเลย โรงเรียน โรงพยาบาล โรงหนัง หรือแม้กระทั่งห้องน้ำก็ต้องใช้คนละที่กับคนผิวขาวบนรถเมล์ก็ต้องไปนั่งโซนหลังๆ ค่าจ้างที่ได้ก็น้อยกว่า สภาพบ้านที่อยู่ก็แย่กว่า แล้วที่เลวร้ายที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือการที่ถูกกีดกันสิทธิในการเลือกตั้ง นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายเหล่านี้ผ่านระบบ มันแทบจะเป็นศูนย์เลย แต่ในความมืดมิดที่สุดนี่แหละครับ ที่มักจะมีแสงสว่างเล็กๆ เกิดขึ้นเสมอ ประกายไฟของการต่อสู้มันถูกจุดขึ้นจากอะไรน่ะหรอครับ จากการกระทำที่กล้าหาญของคนคนเดียว ซึ่งการกระทำเล็กๆ ครั้งนั้นแหละ ที่ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลเลย เรื่องมันเริ่มในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ผู้หญิงผิวดำคนหนึ่งชื่อโรซาพาร์ค เธอถูกจับ แค่เพราะว่าเธอไม่ยอมลุกให้คนผิวขาวนั่งบนรถเมล์แค่นั้นเองครับ แต่เรื่องเล็กๆ นี่แหละ ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ มันนำไปสู่การคว่ำบาตรรถเมล์ครั้งประวัติศาสตร์ในเมืองมอนต์กอมเมอรีเลยนะ โดยมีผู้นำก็คือมาร์ติน ลูเธอร์ คิง จูเนียร์คนนี้นี่เอง และสุดท้ายมันก็จบลงด้วยชัยชนะครับ เมื่อศาลฎีกาตัดสินว่าการแบ่งแยกที่นั่งบนรถเมล์มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ สามร้อยแปดสิบเอ็ด วัน นี่คือระยะเวลาที่การคว่ำบาตรดำเนินไปครับ เกิน หนึ่ง ปีเลยนะ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ มันคือความมุ่งมั่น ความเสียสละที่แบบสุดยอดมากของคนในชุมชน ลองคิดดูสิครับว่าคนนับพันๆคน ยอมเดินไปทำงานทุกวัน บางคนไกลเป็น สิบ สิบ กิโล ก็เพื่อยืนหยัดในสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามันถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้มันทรงพลังจริงๆเนี่ยมันคือวิธีการที่ดรคิงเลือกใช้ครับ ท่านนำกระบวนการด้วยหลักการที่เรียกว่าอหิงสา หรือการต่อสู้โดยสันติวิธี ไม่ใช้ความรุนแรงเลย ซึ่งแนวคิดนี้ท่านได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเชื่อทางศาสนาคริสต์ของท่านเอง แล้วก็จากแนวทางของบุคคลสำคัญอย่างมหาตมาคันธีด้วยครับ และไอ้เจ้าหลักการสันติวิธีนี้แหละครับ ที่จะนำพาการเคลื่อนไหวไปสู่จุดที่พีคที่สุด จุดที่ทรงพลังที่สุด นั่นก็คือ พลังแห่งความฝันที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านสุนทรพจน์เพียงครั้งเดียว ที่สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศไปได้อย่างสิ้นเชิง สองแสนห้าหมื่น คน นี่คือจำนวนคนที่มารวมตัวกันในปี หนึ่งเก้าหกสาม ครับ ในการเดินขบวนครั้งประวัติศาสตร์ที่กรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเรียกร้องงานและเสรีภาพ ที่สำคัญคือมีทั้งคนผิวขาวและคนผิวดำนะครับ ลองนึกภาพคนเยอะขนาดนั้นมารวมตัวกันสิครับ มันคือภาพของพลังมวลชนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ แล้วบนเวทีวันนั้นเองครับที่ดรคิงได้กล่าวถ้อยคำที่เป็นเหมือนตำนานไปแล้วว่า ข้าพเจ้ามีความฝันว่าสักวันหนึ่งลูกๆทั้ง สี่ คนของข้าพเจ้า จะได้อยู่ในชาติที่พวกเขาจะไม่ถูกตัดสินจากสีผิว แต่จะถูกตัดสินจากเนื้อแท้ในตัวตนของพวกเขา โห มันคือความฝันในฐานะพ่อคนหนึ่งนะครับ แต่มันกลับสะท้อนความหวังของคนเป็นล้านๆเลย แล้วพลังจากการเดินขบวนวันนั้นนะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันสร้างแรงกระเพื่อมที่ใหญ่มาก จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมทางกฎหมายเลยครับ เริ่มจากปี หนึ่งเก้าหกสี่ ก็มีรัฐบัญญัติสิทธิพลเมืองออกมาทำการให้แบ่งแยกสีผิวเป็นเรื่องผิดกฎหมายไปเลย แล้วปีถัดมา หนึ่งเก้าหกห้า ก็มีรัฐบัญญัติสิทธิในการเลือกตั้งตามมาอีก เพื่อคุ้มครองสิทธิในการโหวตของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ แต่ชัยชนะที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่าย ๆ เลยนะครับ ทุกย่างก้าวของความสำเร็จมันต้องแลกมาด้วยการต่อสู้และการสูญเสีย มันคือราคาที่ดรคิงและคนอีกมากมายต้องจ่าย ยี่สิบเก้า นี่คือจำนวนครั้งโดยประมาณที่ดรคิงถูกจับเข้าคุกตลอดเส้นทางการต่อสู้ของท่านครับ ยี่สิบเก้า ครั้ง มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าทางการในตอนนั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของท่านให้ได้ คือมันน่าแปลกมากนะครับ คนที่ยึดมั่นในสันติวิธีขนาดเนี้ยกลับต้องมาเจอกับความรุนแรงที่แบบไม่น่าเชื่อเลย บ้านของครอบครัวเคยถูกวางระเบิด ตัวท่านเองเคยถูกแทงที่หน้าอกตอนไปแจกลายเซ็นหนังสือ แล้วไหนจะคำขู่ฆ่า การคุกคามที่ตัวท่านและครอบครัวต้องเจออยู่ตลอดเวลาอีก นับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรหยุดท่านได้เลย แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายครับ วันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ดรคิงได้กล่าวสุนทรพจน์ครั้งสุดท้าย ซึ่งหลายคนมองว่ามันเหมือนเป็นคำทำนายล่วงหน้าเลย และเพียงแค่วันรุ่งขึ้น วันที่ สี่ เมษายน ขณะที่ท่านยืนอยู่ตรงระเบียงโรงแรม ท่านก็ถูกลอบสังหาร ปิดฉากชีวิตของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ลง ด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปีเท่านั้นเองครับ ถึงแม้ตัวของดรคิงจะจากไป แต่ความฝันของท่านไม่ได้จบลงไปพร้อมกันนะครับ ไม่เลย มันกลายเป็นเหมือนมรดกที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ที่ถูกทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเรานี่แหละครับ ได้ช่วยกันสานต่อ เรามาดูภาพความเป็นจริงกันครับ ความฝันของดรคิงคือความเท่าเทียมและความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคน ไม่ว่าจะมีสีผิวอะไร แต่ความเป็นจริงในวันนี้คือหลายสิบปีผ่านไปแล้ว ก็ยังคงมีการถกเถียงกันเรื่องสิทธิการเลือกตั้งอยู่เลยครับ นักเคลื่อนไหวหลายคนก็ยังวิจารณ์ว่ามีกฎหมายใหม่ๆออกมาที่อาจจะกลับไปริดรอนสิทธิของคนกลุ่มน้อยอีกครั้ง นี่แหละครับคือภาพที่ชัดเจนที่สุดว่าภารกิจนี้มันยังไม่จบ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ที่เรื่องราวของดรคิงทิ้งไว้ให้พวกเราได้คิดกันต่อ ว่า แล้วเราต้องทำยังไงกันล่ะ เพื่อให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่คนคนเดียวแล้วนะครับ แต่อาจจะอยู่ที่การกระทำเล็ก ๆ น้อย ๆ ของพวกเราทุกคนทั้งในวันนี้และในวันต่อ ๆ ไป